สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาพบกับช่องแฟมิลี่ที่รักนะจ๊ะเนาะมื้อนี้พาเด็กน้อยมากินข้าวเด้อจ้า มางานวันเกิดอาแอน ถ่ายรูปอยู่ โอ้อะไรลูก ไหน น้ำ
แกจะถ่ายรูปก็ไม่ให้ถ่ายด้วยเนี่ย
พี่ต้าครับ สวัสดีครับก่อน นี่ครับ วันนี้อาแอนเลี้ยงงานเกิดเด้อ อกุ้ย ได้บรรยากาศจังเลย ได้บรรยากาศจังเลย
เอาถ่ายรูปด้วยหน่อย
โอ้เดินไปไหนลูกจะเดินไปไหนนู่นนู่นนี่นี่
อยาก
อาจ้าเอ๋จ้าเอ๋จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ก่อนจ้าเอ๋ ง่วงนอนแล้ว ง่วงนอนแล้ว
ไม่รู้จะร้องทำไม
อู้
เจ้าก็ยืนอยู่หันละ เจ้ายืนที่ขายขายนั่นละ
สองสาวถ่ายรูป
เอากองเจ้าบ้านเนี่ยสวย
สองสาวถ่ายรูป
ยังไม่ได้เข้าเพียเข้าบ่ได้เพีย
บรรยากาศดีพี่น้องจ้า เย็นสบาย บ่ได้มาลง YouTube ไปเอ้ยขอโทษนะจ๊ะบ่ได้มาลง YouTube ให้เบิ่ง หลายมื้อเนาะจ้ะเนาะบ่ค่อยมีเวลามื้อนี้มีเวลาก็ สิลงให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ เบิ่งอาเขา อากับหลานหลานก็บ่ค่อยอยากให้อุ้ม <laughs> มาไปไหนจะไปไหนลูก
ไป ไป กลับ
เนี่ยเอาเนี่ย
กลับ
เอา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 มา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 นี่นี่เอาเอาหาหน่อยแล้วเจ้าโลกมา
เอาต้นไม้นี่แหม่
เอาแล้วลูกมาเร็ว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 ทุกคนแอนมาแอนมายืนก่อนลูกไอ้พ่อมาเดินข้างหลังหลานเลยลูก
<laughs>
ถ่ายเร็วเร็วเร็ว
ขอผ่านหนึ่งเร็ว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 
เดี๋ยวข้างหลังหรอกยายอยู่ข้างหลังหรอก
อ่าหนึ่ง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 สองสาม
มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
อ่าหนึ่งสองเออ เออเอาโอ้ยสวัสดีตลาภาพ
แม่สวัสดีจ้า
จ้า
จะลง YouTube
สวัสดีจ้าวันนี้มาพาลูกมากินข้าวมา
นาน
มากลางทุ่งนาเลย
กลางทุ่งนา
ไอ้พ่อมา ไอ้พ่อมา
ปรับกล้องกันเนี่ย บ่เอาต้นไม้เลยติเจ้าเนี่ย
บืนอ่ะบืนบืนอ่ะอยู่ไหนนะเอ้าด้านเนี้ยชัดบืนบืนโอ้ไม่ขึ้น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  เออ โอ้ย
พ่อยังวะ
โอ้ยอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
พ่อยังวะ
เข้าค่ายไหนก็ไม่ได้
อย่าลิ้นมาบ่อยหลายเนี่ยล่ะ
บอกให้พรออกซะออกจากสวยแล้วว่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยเถอะมันมันจะรีบจะเอาไถมันไม่พรอยู่
ไปก็โอน ป้าหรอก กินหมูกับไปที่ข้าคอได้ไหม
อืม ค่อยๆกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
คือยำข้าวเหนียวบ่กินข้าว
อืมเราจะข้าวเหนียวก้อนหมูนะ
ที่รัก เชล
เอาสวยไหม หลับเป็ด
เอาอย่าง
เดี๋ยวหลับเป็ด เอาไหนอีก
กินเค้กครับ
ได้อยู่อ่ะ เออมีเนี่ยจุดดีแต่ว่า
ต้าพี่น้องจ้ากินข้าวอิ่มแล้วเนาะเด็กหน่อยบ่อยู่จ้ะพี่น้องพาเนาะพามาเล่นไอ้ ไอ้สนามเด็กเล่นเด็กหน่อยเบิ่งพี่ตา เจ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อกี้อัดคลิปวิอันอัดวิดีโอตอนนั้นน้องกีตาร์อวยพร ให้อาแอนเพิ่นบ่ทันเนาะจ้ะเนาะบ่ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปขอคลิปวิดีโออีกอันกับ ไอ้น้องกับแฟนไอ้ กับแฟนน้องแฟนเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เดี๋ยวสิเอาลงให้เบิ่งเนาะพี่น้อง พามา พาเด็กหน่อยมาเล่นสวนสนุกมันบ่อยู่ ย่านย่านฮอดน้ำพี่น้อง น้องเชลโลกับน้องกีตาร์ พี่ต้าก็ใส่แต่ชุดกีฬา แล้วแม่ซื้อชุดไอ้ใหม่ให้ไม่ต้องใส่กีฬาแล้วชุดกีฬาไว้ใส่ตอนนอน เชสนุกไหมนู่นไปไต่กับพี่กีตาร์หนูปะ
มาเร็ว
ไต่กับพี่ต้าเร็ว
มาไต่เร็ว
ไต่กับพี่กีตาร์
ก็
อาโก้ยไปเดินไปพูดอะไรเนาะ พูดอะไรเนาะ พี่น้องจ้าโอเคเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ก็อ่าถ่ายคลิปวิดีโอมาฝากเนาะจ้าเนาะสำหรับไอ้ครอบครัวครอบครัวหมู่หนูเนาะ ค่ะคันมีหยังผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดติดตาม ให้หนูนำแน่เด้อจ้าช่อง แฟมิลี่ ที่รักเนาะจ้าเนาะพี่น้อง กดติดตามให้นำแน่สิได้เบิ่งคลิปใหม่ๆแต่ว่าก็สิพยายามลงคลิปทุกมื้อเนาะพี่น้องเนาะ จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับบ๊ายบายจ้าพี่น้อง
Happy birthday to you เทียบอะไรแถวข้อเดียว Happy birthday Happy birthday หัวเราะหัวเราะแอน หัวเราะแอน
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อยากเป่าเค้ก
Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
งงวะ งงว่าเห็นยังกันวะ
อธิษฐานอธิษฐาน
ยี่สิบหกนะไม่ใช่หกสิบสอง
เฮ้ย
ยี่สิบหกยี่สิบหก
พี่เขา
ยี่สิบหก
อธิษฐาน
เอาเอาเอาเชลโล่อยากเป่าด้วย
สุขภาพแข็งแรงเอาเป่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 า
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วเป่า
อาผู้อาผู้
เอาเป่าเป่า
เป่า
อาผู้ผู้ผู้